แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อ short หรือขายหุ้น ก่อนเข้าตลาดหุ้นปิดวันนี้ แนะนำโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราเพื่อซื้อหุ้น ก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อฮันมายุงวุก ผู้ดูแล บี ยู วาย เอส เอช โอ อาร์ ที เอ็น โอ ดับเบิลยู คอม แอล จากประสบการณ์อันยาวนานในการพัฒนาไอทีที่บริษัทชั้นนำในเกาหลี ยุโรปและสหรัฐอเมริกา เรายินดีที่จะนำเสนอการพัฒนาของโปรแกรมทำนายการเคลื่อนไหวของราคาหุ้น ผ่านการทำงานหนักและความพยายามของพนักงานพัฒนา เอ ไอ เป็นเวลา สาม ปี การทดสอบมากมายและการวิเคราะห์ผลลัพธ์ ฉันได้รับความมั่นใจในผลลัพธ์ของโปรแกรม ดังนั้นเราจึงตัดสินใจที่จะให้การคาดการณ์หุ้นรายวันของโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ของเราแก่ผู้คนจำนวนมาก เรามั่นใจว่าเมื่อเวลาผ่านไปคุณจะได้รับความมั่นใจมากขึ้นในผลลัพธ์ของหุ้นของเรา โปรแกรมทำนาย เมื่อสมองของมนุษย์ตัดสินว่าราคาหุ้นจะขึ้นหรือลงในวันพรุ่งนี้ เป็นการยากที่จะวิเคราะห์กรณีจำนวนมากในเวลาที่จำกัด อย่างไรก็ตามโปรแกรมหุ้น เอ ไอ ที่ใช้ซูเปอร์คอมพิวเตอร์จะวิเคราะห์คดีหลายพันรายการอย่างรวดเร็ว เวลาที่จะกำหนดไม่ว่าพรุ่งนี้หุ้นจะขึ้นหรือลง แต่เป็นไปไม่ได้ที่จะทำนายหุ้นอย่างแม่นยำเสมอแม้ว่าจะใช้โปรแกรมหุ้น เอ ไอ ก็ตาม อย่างไรก็ตามหลังจากนั้นไม่กี่เดือน หากคุณลงทุนตามที่โปรแกรม เอ ไอ คาดการไว้ มันจะถูกเปิดเผยว่าคุณจะทำกำไรได้เท่าไหร่ และศรัทธาของคุณในโปรแกรมหุ้น เอ ไอ จะสร้างขึ้น เราเลือกบริษัทไม่กี่แห่งในประเทศของคุณเพื่อแจ้งข่าวหุ้นล่าสุดและเลือกว่าจะให้หรือไม่ ซื้อหรือย่อหุ้นของพวกเขาก่อนตลาดหุ้นปิดทุกวัน short เป็นทางเลือกการลงทุนทำกำไรเมื่อราคาหุ้นตกต่ำ ไม่มีตัวเลือกสั้นในบางประเทศในเอเชีย ในกรณีนี้คุณสามารถขายแทนการสั้นได้ อย่างไรก็ตามการออกอากาศนี้เป็นเพียงคำแนะนำจากโปรแกรมหุ้น เอ ไอ เพื่อใช้ประกอบการตัดสินใจในการลงทุนเท่านั้น โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน บริการการแพทย์กรุงเทพดุสิต บี ดี เอ็ม เอส กำลังขยายขอบเขตด้านการดูแลสุขภาพด้วยโรงพยาบาลที่ทันสมัยแห่งใหม่ในเมืองที่พลุกพล่าน ความเคลื่อนไหวเชิงกลยุทธ์นี้จะทำให้ผู้คนสามารถเข้าถึงการรักษาพยาบาลชั้นยอดได้ใกล้ชิดมากขึ้น เพิ่มการเข้าถึงและความสะดวกสบาย บี ดี เอ็ม เอส กำลังสร้างกระแสในโลกของการวิจัยทางการแพทย์ ทีมนักวิทยาศาสตร์ที่ทุ่มเทของพวกเขาทำงานอย่างหนักเพื่อค้นหาการรักษาและเทคโนโลยีที่ก้าวล้ำ โดยมีเป้าหมายเพื่อปรับปรุงผลลัพธ์ของผู้ป่วยและปฏิวัติการดูแลสุขภาพ นอกเหนือจากการดูแลผู้ป่วยและการวิจัยแล้ว บี ดี เอ็ม เอส ยังมุ่งมั่นที่จะเลี้ยงดูบุคลากรทางการแพทย์รุ่นต่อไป พวกเขามีโปรแกรมการฝึกอบรมและการฝึกงานที่มีประสิทธิภาพ โดยมอบประสบการณ์และความรู้อันล้ำค่าให้กับแพทย์และพยาบาลที่ต้องการ บี ดี เอ็ม เอส ยังให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตและความเป็นอยู่ที่ดี โดยตระหนักถึงความสำคัญต่อสุขภาพและความเป็นอยู่โดยรวม พวกเขาได้แนะนำโปรแกรมและบริการพิเศษเพื่อสนับสนุนการเดินทางด้านสุขภาพจิตของผู้ป่วย นอกจากนี้ บี ดี เอ็ม เอส ยังมีส่วนร่วมอย่างแข็งขันในการเข้าถึงชุมชน จัดให้มีการตรวจคัดกรองสุขภาพการประชุมเชิงปฏิบัติการด้านการศึกษา และภารกิจทางการแพทย์ไปยังพื้นที่ด้อยโอกาส การอุทิศตนในการให้กลับสร้างความแตกต่างอย่างแท้จริงในชีวิตของผู้คน โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน ซื้อหุ้นต่อไปนี้ทันทีก่อนตลาดหุ้นปิดวันนี้ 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 บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอเป็นราคาซื้อของคุณ ทุกๆเดือนเราจะจัดทำรายงานผลกำไรโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน เซ็นทรัล รีเทล คอร์ปอเรชั่น ซี อาร์ ซี บี เค พวกเขากำลังทรัพยากรลงในแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซ โดยสัญญาว่าจะจัดส่งได้เร็วขึ้น ช้อปปิ้งได้ง่ายขึ้น และผลิตภัณฑ์มีความหลากหลายมากขึ้น เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับประสบการณ์การช้อปปิ้งออนไลน์ที่ราบรื่นยิ่งขึ้น ไม่เพียงเท่านั้น ซี อาร์ ซี ยังขยายขอบเขตออกไปนอกประเทศไทยอีกด้วย พวกเขากำลังจับตาดูตลาดใหม่ๆ โดยนำเวทมนต์การค้าปลีกมาสู่นักช็อปทั่วภูมิภาคมากขึ้น การขยายตัวนี้ส่งผลให้มีงานมากขึ้น มีทางเลือกมากขึ้น และภาพรวมการค้าปลีกแข็งแกร่งขึ้น ความพึงพอใจของลูกค้าคือสิ่งที่สำคัญที่สุดของ ซี อาร์ ซี พวกเขากำลังเปิดตัวโปรแกรมสะสมคะแนนใหม่ ข้อเสนอสุดพิเศษและประสบการณ์การช้อปปิ้งส่วนบุคคล เพื่อให้ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำอีก มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการสร้างความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้นและให้รางวัลแก่ผู้ซื้อประจำ ความยั่งยืนก็เป็นเรื่องใหญ่สำหรับ ซี อาร์ ซี เช่นกัน พวกเขามุ่งมั่นที่จะลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมและสนับสนุนแบรนด์ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม คาดว่าจะเห็นผลิตภัณฑ์ที่ยั่งยืนมากขึ้นบนชั้นวางและโครงการริเริ่มเพื่อปกป้องโลก เพื่อให้ทันกับยุคสมัย ซี อาร์ ซี จึงลงทุนในเทคโนโลยีและนวัตกรรม ตั้งแต่คำแนะนำที่ขับเคลื่อนด้วย เอ ไอ ไปจนถึงประสบการณ์การช้อปปิ้งแบบเติมความเป็นจริง พวกเขามองหาวิธีใหม่ๆในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าอยู่เสมอ เตรียมพร้อมสำหรับอนาคตของการค้าปลีก โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน Asset World Corp Asset World Corp หรือ เอ ดับเบิลยู ซี กำลังเขย่าวงการอสังหาริมทรัพย์ พวกเขาไม่ใช่แค่สร้างอาคารเท่านั้น พวกเขากำลังสร้างชุมชนที่มีชีวิตชีวา ลองนึกภาพการใช้ชีวิตในสถานที่ที่แหล่งช้อปปิ้ง ร้านอาหารและความบันเทิงอยู่ใกล้แค่เอื้อม นั่นคือวิสัยทัศน์ของ เอ ดับเบิลยู ซี เอ ดับเบิลยู ซี กำลังเป็นสีเขียวเช่นกัน พวกเขามุ่งมั่นที่จะการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยสร้างพื้นที่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและเคารพต่อสิ่งแวดล้อม ตั้งแต่การออกแบบที่ประหยัดพลังงานไปจนถึงพื้นที่สีเขียว สิ่งเหล่านี้กำลังเป็นผู้นำในการดำรงชีวิตที่ยั่งยืน แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด เอ ดับเบิลยู ซี กำลังขยายขอบเขตบุกเข้าไปในตลาดใหม่ๆ และสำรวจโอกาสที่น่าตื่นเต้นจับตาดูบริษัทที่ไม่หยุดนิ่งแห่งนี้ในขณะที่พวกเขากำหนดอนาคตของอสังหาริมทรัพย์ เอ ดับเบิลยู ซี คือทั้งหมดที่เกี่ยวกับการสร้างประสบการณ์การใช้ชีวิตที่พิเศษ ด้วยการมุ่งเน้นไปที่นวัตกรรมความยั่งยืนและชุมชนพวกเขากำลังสร้างมาตรฐานใหม่สำหรับอุตสาหกรรม โปรดทราบว่านักลงทุนรายย่อยมีหน้าที่รับผิดชอบในการตัดสินใจและผลการลงทุน short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ short หรือขายหุ้นต่อไปนี้ก่อนปิดตลาดหุ้นวันนี้ บางคนต้องการให้แน่ใจว่าวิดีโอ YouTube ของเราอัปโหลดก่อนที่ตลาดหุ้นจะปิดในวันนี้ ดังนั้นเราจึงแสดงภาพหน้าจอปัจจุบันของเว็บไซต์ Yahoo ให้คุณดู เราจะคำนวณกำไรหลังจากพิจารณาราคาบนหน้าจอว่าเป็นราคาขายหรือราคา short ของคุณ เราจะจัดทำรายงานผลกำไรทุกๆเดือนโดยสมมุติว่าคุณลงทุนตามการคาดการณ์ เอ ไอ ของเราทุกวัน